สวัสดีครับต้อนรับสู่ยักษ์อยากเล่านะครับเหมือนเช่นเคยครับ story ในโลกของหนังแบบนี้นะครับเล่าสู่กันฟังแบบเรียบง่ายไม่ซับซ้อนนะครับเหมือนพี่เล่าให้น้องน้องเล่าให้พี่เพื่อนเล่าให้เพื่อนฟังแล้วแต่สถานะแล้วแต่รสนิยมเหมือนเช่นเคยนะครับฝากกด subscribe ไว้ก่อนเลยนะครับหรือว่าใครอยากจะสนับสนุนช่องเล็กช่องนี้ก็เปิดรับสมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้วครับขอบคุณล่วงหน้าไว้ณตรงนี้เหมือนเช่นเคยครับผม วันนี้เป็นเรื่องของผู้รักษาประตูครับ โอ้โหพ่อหมีเกมล่าสุดก็ super save มากก็เลยกำลังติดค้างกับตำแหน่งของผู้รักษาประตูครับซีซั่นที่แล้วอลิสันเบเกอร์ก็มีทำประตูได้ด้วยใช่ไหมฮะหรือถ้าเราจะนึกถึงนายทวารที่แบบ มีความโดดเด่นถ้าเอาเรื่องสีสันก็ฮอกเก้คัมโปสใช่ไหมโอ้โหชุดแบบลายแบบโอ้โหสีสัน แสบตามากเนี่ย street เหลือเกินนะครับหรือถ้าเอาแบบ ยิงประตูฟรีคิกโฮเซ่หลุยส์ชิลาเวิร์ดอย่างนี้นะฮะของปารากวัย จอมสังหารจุดโทษ ผมนึกไปถึงฮันยอกบุตครับเลเวอร์คูเซ่นของ เยอรมนีนะฮะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลที่ไล่มานะครับ สู้คนนี้ไม่ได้ครับบอกไว้เลยครับ นี่คือ มนุษย์ประวัติศาสตร์ครับ เป็นผู้รักษาประตูครับ แต่ยิงประตูได้ถึง132ประตูตลอดอาชีพการลงเล่น25ปี กับสโมสรเดียวนะครับ ซึ่งนั่นก็คือโรเจริโอ เซนี่ครับ ในวันดีเดือดเป็นดาวซัลโว สิ่งที่น่าสนใจคือ เขาทำมันได้ยังไงครับ มันเกิดอะไรขึ้นบ้างกับชีวิตของเขาแล้วจู่ๆกลายมาเป็น ผู้รักษาประตูที่ยิงประตูได้ดีเหลือเกินนะฮะ ทำได้ยังไง ชีวิตค่อนข้างจะน่าสนใจนะฮะเดี๋ยวไล่เรียงไปพร้อมๆกันครับแล้วในเกมวันนั้นนะครับ ผู้คนทั้งสนามอึ้งครับตกใจอยู่ว่าเฮ้ยผู้รักษาประตูมันขึ้นมาได้ยังไง แล้วในช่วงเวลาตรงนั้นแหละครับ เขาก็จัดการ ปั่นไซด์โค้งอ้อมกำแพงแล้วก็เสียบมุมโคนเสาตุ้มเข้าไป ปฐมบทเริ่มนับหนึ่งณวันนั้นครับ จริงๆเรื่องราวทั้งหมดที่ถือว่าเป็นตำนานนะครับมันเกือบจะไม่ได้เริ่มต้นด้วยซ้ำนะครับว่าคุณแม่ของเขาครับ ในระหว่างการตั้งครรภ์นะครับก็มีการตรวจเจอ เขาเรียกว่าเป็นสภาพผิดปกตินะครับซึ่งสุ่มเสี่ยงต่อร่างกายของเด็กแล้วก็ต่อคุณแม่นะฮะคุณหมอเนี่ย แนะนำเลยครับว่า ควรเอาออกนะ เพราะว่ามันอาจจะทำให้ร่างกายทั้งคุณแม่ทั้งคุณลูกเนี่ย ไม่สมประกอบอะไรประมาณนั้นแต่สุดท้ายครอบครัวเซนี่ก็พยายามสู้ครับซึ่งคุณพ่อของเขาเนี่ยพยายามจะ คัดค้านเสียงคุณหมอแล้วก็ ประคบประหงมทำให้ภรรยาของเขาเนี่ยนะฮะ มีสุขภาพร่างกายที่ดีที่สุดเพื่อจะได้คลอดลูกออกมา แล้วสุดท้าย โรเจริโอ เซนี่ก็ลืมตาดูโลกขึ้นมาครับ เกือบไปเหมือนกันนะครับเกือบไปเหมือนกัน และชีวิตก็เริ่มต้นจากตรงนั้นแหละครับการเป็นนักฟุตบอลกับสโมสรท้องถิ่นที่ชื่อว่าซิโนฟนะครับ ตอนแรกเนี่ยเล่นเป็นฟูลแบ็กก่อนครับ แต่ว่าพอถูกจับมาเล่นเป็นผู้รักษาประตู เอ้ยทำได้ดีแล้วก็รูปร่างเนี่ยค่อนข้างจะสูงโปร่งกว่าเพื่อนร่วมรุ่นเดียวกัน คุณพ่อก็เลยแนะนำครับว่าเฮ้ยลองเอาดีทางด้านนี้นะครับเป็นโกไปเลยนะครับเป็นนายทวารไปเลย มันก็เริ่มง่ายๆแบบนั้นแหละครับ แล้วในระหว่างที่เล่นกับสโมสรท้องถิ่นนะครับซินอปนะฮะ ก็เขาก็ทำงานนอกเวลาไปด้วยพาร์ทไทม์ไปด้วยครับเป็นพนักงานนะฮะเดินเอกสารอยู่ที่ธนาคารแห่งหนึ่งนะครับแถวบ้านของเขา ก็ทำมาแบบนั้นครับ จนถึงอายุ16ปีครับ โอกาสลงเล่นก็ มีบ้างไม่มีบ้างแต่ในระดับเยาวชนเนี่ยเล่นมาโดยตลอดครับ แต่พอจะ ขยับขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ มันก็ได้เป็นเพียงแค่ตัวสำรองครับ ซึ่ง มันก็ยังไม่ถึงขั้นว่า โดดเด่นอะไรขนาดนั้น จุดเปลี่ยนสำคัญของเซนี่เนี่ยเกิดขึ้นตอนอายุเขา17ปีครับพอ หมดสัญญากับทางสโนปนะครับเป็นสโมสรท้องถิ่น คุณพ่อก็พยายามครับผลักดัน ให้ลองไปทดสอบฝีเท้าครับกับทีมใหญ่ๆแล้วก็มีที่เซาเปาโลนี่แหละครับ ที่ตอบรับกลับมา เริ่มแรกเนี่ยเซนี่เข้าไปเป็นนักเตะเยาวชนก่อนครับเพราะเขาเพิ่งอายุ17ปีเองครับก็เล่นชุดทีมชุดU20 ปีนะฮะก็ฝ่าฟันครับ ตัวจริงบ้างตัวสำรองบ้าง ซึ่งในยุคนั้นเนี่ย มีผู้รักษาประตูอีกคนครับที่ขับเคี่ยวกันมาเลยนะฮะอยู่ในชุดเยาวชนเหมือนกัน ชื่อว่าอเลซานเดรครับ เบียดบี้กันเลยนะฮะอเลซานเดรเป็นมือหนึ่งเซนี่เป็นมือสองนะฮะสลับกันขึ้นกันลงแบบนี้ จนถูกเรียกขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ครับ มันก็คาบเกี่ยวกันอีกครับ ในระหว่างตรงนั้นครับที่อเลซานเดรดูเหมือนจะ มีภาษีมากกว่าครับ ได้รับการเรียกขึ้นไปเป็นสำรองทีมชุดใหญ่บ่อยครั้ง ขณะที่เซนี่ก็ขึ้นขึ้นลงลงครับมือ2บ้างมือ3บ้างมือ2มือ3อยู่อย่างนี้ครับ จุดเปลี่ยนสำคัญเนี่ยนะครับ มันอาจจะเป็นเรื่องน่าเศร้าอยู่ เพราะถึงตอนอายุ20ปีครับอเลซานเดรโชคร้ายมากครับ ประสบอุบัติเหตุ ทางรถยนต์ครับ แล้วก็เสียชีวิต โรเจริโอ เซนี่ยอมรับเลยครับเขาเคยเปิดเผยใน documentary ของตัวเองครับเป็นหนังสารคดีของตัวเองเขาบอกว่า เขาไม่รู้ว่าชีวิตของเขาจะเป็นยังไงต่อ คือถ้า มันไม่มีเหตุการณ์ตรงนั้นเกิดขึ้น โอกาสที่เขาจะ ขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ เขาก็ยังไม่เชื่อใจตัวเองว่าเขาจะทำได้หรือเขาอาจจะ ชีวิตเขาอาจจะเปลี่ยนแปลงไปเลยครับ มันเป็นโอกาสที่มาพร้อมกับความทุกข์ใจครับ ซึ่งต่อให้ขับเคี่ยวกันนะครับ เป็นคู่แข่งกันในสนามเพราะว่าเบียดกันนะฮะไปโกดาวรุ่ง2คนนะฮะถูกเรียกตัวขึ้นมาเบียดกันไปเบียดกันมา แต่นอกสนามเนี่ยเป็นเพื่อนรักกัน แต่จู่อเลซานเดรก็จากไปครับ มันเจ็บปวดมัน บรรยายไม่ถูกครับเซนี่บอกบรรยายไม่ถูก แต่สุดท้าย ไอ้ด้วยเหตุการณ์ตรงนี้แหละครับมันก็เลยทำให้เขา ได้รับโอกาสมากขึ้น กับการเติบโตขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ ซึ่งช่วงแรกๆเนี่ยนะฮะประมาณ4 ปีแรกเนี่ยอยู่ในชุดเยาวชนนะครับ แล้วก็ขยับขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่เนี่ยประมาณสัก อีก 2-3 ปีหลัง แต่ก็ขึ้นมาเป็นตัวจริงตัวสำรองเนี่ยแหละครับ จนในยุคกลาง 90 ครับ ประมาณ 94 95 96 ซาเปาโลเริ่มแบบผลงาน drop ลงครับ บรรดาซูเปอร์สตาร์ นักเตะ big name หลายๆคนก็เริ่มทยอยย้ายออกไป ซึ่งณตรงนั้นนะครับ มันเลยทำให้เซอร์นี่นั้นก้าวขึ้นมา สู่ทีมชุดใหญ่อย่างเต็มตัว และก็ได้ลงซ้อม กับเซติครับ เซติเป็นนายทวารมือหนึ่งของทีมณตอนนั้นครับ ซ้อมกับรุ่นพี่ แล้วช่วงเวลาที่หลังจากซ้อมนั่นแหละครับ มันก็มีการเล่น ท้าทาย crossbar challenge เนี่ยแหละครับเตะชนคานเนี่ยตั้งกำแพงแล้วก็เตะชนคานเตะชนคาน ปรากฏว่าเซนี่ชนะทุกคนครับชนะทุกคนในทีมครับกลายเป็นเบอร์หนึ่งของทีมแม่นมาก เจอใครก็ชนะ มันก็จะเป็นการละเล่นที่มีติดปลายนวมนิดหน่อยนะครับ คือกินเรียบกินรอบวงนะฮะ มาเริ่มจากตรงนั้นเลยครับ จนถึงปี 1997 ครับ เซติก็ย้ายทีมออกไป แล้วโรเจริโอเซนี่ก็ถูกผลักดันขึ้นมา เป็นมือหนึ่งของทีมอย่างเต็มตัวครับ ซึ่งณเวลาตรงนั้นเนี่ย โค้ชของซาเปาโลคือ มาริซี่ รามาโยครับ แล้ว รามาโยก็เห็นครับ เห็นอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันครับว่า เวลาถึงตอนที่ พูดกันภาษาบ้านๆก็คือเตะชนคานกินตังกันเนี่ยนะฮะ เซนี่ทำได้ดีกว่าทุกคน รามาโยก็เลยคิดว่าเฮ้ย มันน่าจะพัฒนาต่อได้ ก็เลยไปบอก เซนี่เขาว่าเฮ้ย นอกจาก จะเตะชนคานเตะนู่นเตะนี่ลองยิงแบบให้มันเข้าประตูจริงๆสิ ลองทำดูสิ ลองซ้อมดูสิ ณตรงนั้นเนี่ยมันไม่ได้เป็นคำสั่งที่แบบว่า คาดหวังสูงนะครับ มันเป็นแค่การแนะนำเฉยๆครับ เพราะว่าทาง รามันโยก็ไม่ได้คิดว่าเฮ้ยฉันจะปั้นผู้รักษาประตูคนนี้ให้กลายเป็น จอมสังหารฟรีคิกหรืออะไรขนาดนั้นครับ คือแค่เห็นว่าเด็กคนนึงมันเตะชนคานแล้วแม่น ถ้าอย่างนั้นทำไมไม่ลองเตะให้มันเข้าประตูดิ ลองดิ เล่นสนุกกันไปอะไรประมาณนั้น แต่ในขณะคนอื่นแค่แนะนำครับ แต่ในความคิดของเซนี่เนี่ยมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งครับ เขาลองดูครับลองปั่นฟรีคิก จากที่วางเป้าหมายไว้ที่ชนคานเนี่ยครับก็ปั่นฟรีคิกอ้อมกำแพงแล้วให้มันเข้าประตู และมันก็ทำได้ครับ จนรามันโยบอก เฮ้ยได้นี่หว่า จริงจังหน่อย ซ้อมไปเลย เปิดซีซั่นใหม่ 1997 นอกจากจะเป็นตัวจริงแล้วนะครับหลังจากการฝึกซ้อมแล้วหน้าที่หลักของเซนี่คือการซ้อมยิงฟรีคิกครับ แล้วมันไม่ใช่เป็นแค่1วัน2วัน1สัปดาห์หรือ1เดือนนะครับ เขาซ้อมอยู่อย่างนั้นครับครึ่งปีครับ ซ้อมยิงฟรีคิกไปแตะหลักหมื่นลูกนะครับวันนึงก็แตะหลักร้อยลูก จนถึงเกมชิงแชมป์ภาครัฐครับเจอกับสโมสรที่ชื่อว่า ยูนิอัลซาวจูอัลครับเป็นทีมเล็กๆมันมีโอกาสครับ ได้ฟรีคิกตรงกรอบเขตโทษ แล้วในเกมวันนั้นนะครับ ผู้คนทั้งสนามก็ตกตะลึงครับว่า จู่ๆผู้รักษาประตูของซาเปาโลก็วิ่งขึ้นมา แล้วก็ยิงฟรีคิกครับ เซนี่บอกว่า วันนั้นน่ะ ผู้คนทั้งสนาม มันเหมือนเขายืนอยู่เหมือนสนามเปล่า เพราะไม่มีเสียงอะไรเลยเพราะทุกคนอึ้งครับ ตกใจอยู่ว่าเฮ้ย ผู้รักษาประตูมันขึ้นมาได้ยังไง แล้วในช่วงเวลาตรงนั้นแหละครับ เขาก็จัดการ ปั่นไซด์โค้งอ้อมกำแพงแล้วก็เสียบมุมโคนเสาตุ้มเข้าไป ปฐมบท เริ่มนับหนึ่งณวันนั้นครับ ประตูแรกของเขากับซาเปาโลในฐานะการเป็นผู้รักษาประตูเกิดขึ้นในปี 1997 แล้วมันก็ กลายเป็นที่โด่งดังครับ ซีซั่นนั้นเขายิงได้อีก2ประตูครับ เริ่มต้นจบซีซั่นแรกยิง3ประตู หลังจากนั้นไม่มีใครหยุดเขาอยู่แล้วครับ โรเจริโอ เซนี่กลายเป็นนายทวารดาวซันโวครับ ผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของลูกนิ่ง ฟรีคิกระยะหวังผลจุดโทษรับอาสาเหมาเรียบ แล้วมันก็มาเรื่อยๆครับ มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ ปี 2005 ก้าวไปอยู่ในระดับเป็นแชมป์สโมสรโลกด้วยนะครับโดยการชนะลิเวอร์พูลเนี่ยแหละครับ ได้เป็น MVP ด้วย ซึ่งปีนั้นเขาก็กลายเป็นผู้เล่นประวัติศาสตร์ครับลงสนามให้กับซาเปาโลมากที่สุด ตรงนั้นเนี่ย จำนวนนัดที่ 618 ครับ เขาปักเบอร์ข้างหลังตัวเองเลยเบอร์ 618 เท่มาก แต่อีกหนึ่งช็อตครับ ที่เขายอมรับว่ามีความภาคภูมิใจมาก ก็คือในปี 2006 ในเกมที่เจอกับคูเซโร่ครับ เขายิง 2 ประตูครับ ทั้งจุดโทษทั้งฟรีคิก และมันเป็นประตูที่ 63 และ 64 ครับ แซงหน้าโฮเซ่หลุยส์ชิลาเวิร์ตครับ กลายเป็นผู้รักษาประตูที่ยิงประตูได้มากที่สุดในโลกครับ แล้วเซนี่ไม่หยุดเพียงแค่นั้นครับ ทุกมุมทุกองศาปั่นฟรีคิกจุดโทษไล่เรียงกันมาครับ จนเบ็ดเสร็จนะ25 ปีกับเซาเปาโลครับ คว้าแชมป์ 20 trophy รวมหมดเลยครับ แชมป์ลีกบราซิลโคปาลิเบอร์ตาโดเรสไล่ไปถึงสโมสรโลก และทั้งหมดครับ 25 ปีลงเล่น 1,238 นัดในแมตช์อย่างเป็นทางการนะ ยิงประตูไป 132 ประตูครับ จาก 132 ประตูเนี่ย เป็นฟรีคิก 61 ประตูครับ และเป็นจุดโทษ 70 ประตู อีกหนึ่งประตูมาจาก open play ครับ ตอนนี้ชื่อของเขาถูกบันทึกลงใน Guinness Book นะครับกับการเป็นนักฟุตบอลที่ลงเล่นให้กับสโมสรเดียวมากที่สุดในโลกครับและเป็นผู้รักษาประตูที่ยิงประตูได้มากที่สุดในโลกเช่นเดียวกัน หลังจากนั้น ก็ยังวนเวียนอยู่กับซาเปาโลครับณปัจจุบันก็ยังเป็น เฮดโค้ชของสโมสรแห่งนี้ สิ่งที่น่าสนใจก็คือหลายคนอยากรู้เคล็ดลับครับโอเคเรารู้ว่า ที่มาที่ไปเป็นอย่างไรการซ้อมจุดเริ่มต้นมันเป็นอย่างไร แต่ถ้าถามตัวของเซนี่นะครับ ESPN ครับเคยสัมภาษณ์เขา เซนี่บอกว่ามันมี2ข้อใหญ่ๆครับ 1คือเรื่องของ ฟิสิกส์ครับก็คือการจัดระเบียบร่างกายครับ มันต้องหาจุดที่ลงตัวที่สุดครับที่ มันเป็นจุดศูนย์ถ่วงที่ดีที่สุดของเขาอ่ะ ซึ่งใน6เดือนแรกที่เขาซ้อม ในปี 1997 นะครับ เขาซ้อมอยู่แบบนั้นครับ จนทำให้ เขาเรียกว่าอะไรมวลกล้ามเนื้อเนี่ย มันจดจำครับ แล้วก็ลงไปทำงานโดยอัตโนมัติ แต่มันมีเงื่อนไขอยู่ที่ข้อที่2ครับ คือ mentality ครับสภาพจิตใจ เซนี่บอกว่าการยิงในสนามซ้อมกับการยิงในสนามจริงคนละเรื่องครับ เพราะฉะนั้น ในจังหวะที่วางบอลลง และรู้ว่าตัวเองต้องทำอะไร เขาจะทำตัวเหมือนเป็นสุญญากาศเลยครับ ทำให้ทุกอย่างมันเงียบที่สุดในหัวของเขานะครับ และทั้งสนาม ก็เหมือนจะเงียบตามไปด้วยเพราะทุกคน จับตามองอยู่ ว่าผู้รักษาประตูคนนี้มันจะยิงได้หรือเปล่าโอ้เซนี่ดาวซัลโวนี่เป็นผู้รักษาประตูดาวซัลโวจะทำได้หรือเปล่า ไอแรงคาดหวังแรงกดดันตรงนั้นแหละครับ ที่เซนี่จะพยายามแบบ เหมือนเป็นเกราะป้องกันครับว่าไม่ให้เข้ามาถึงตัวเขา ทำให้ตัวเองนั้น ไม่มีตัวตนเป็นสุญญากาศไปเลย แล้วก็ เรียกสติให้มันแบบผ่อนคลายที่สุด สงบนิ่งที่สุด แล้วก็วิ่งไปแล้วก็ทำให้เหมือนตอนที่ซ้อม เซนี่บอกมีแค่นี้เลยครับ2ข้อหลักๆคนสัมภาษณ์ก็ถามต่อเขาว่าเฮ้ยทำไมมันดูฟังง่ายเหลือเกิน มันมีอะไรมากกว่านั้นหรือเปล่า คราวนี้เซนี่บอกว่า เอาเข้าจริงๆแล้วมันก็ต้องต่อสู้ กับความคิดครับทั้งความคิดของคนอื่นด้วย ทั้งความคิดของตัวเองด้วยครับ แน่นอนครับทั้งความคิดของคนอื่นที่มองเข้ามาเนี่ยบางคนมองด้วยความชื่นชม บางคนมองด้วย ความหมั่นไส้อะไรกันครับ รอครับรอในวันที่เขาแบบยิงพลาดซึ่งมันก็มีครับมันเกิดขึ้นอยู่แล้ว มันไม่มีทางที่เขาจะยิงฟรีคิกเข้าทุกลูกหรือยิงจุดโทษเข้าทุกลูก ไอ้วันผิดพลาดน่ะมันก็มีครับคนที่ พยายามจะ เหยียบย่ำซ้ำเติมมีอยู่แล้ว แต่ไอ้ความคิดที่มันต้องสู้กับตัวเองเนี่ยเซนี่บอกสำคัญกว่าครับ เขายกตัวอย่างบอกว่า คุณคิดว่าตัวเองจะ รับมือ กับความผิดพลาด ของตัวเราเอง ได้มากน้อยขนาดไหน คุณลองจินตนาการดูว่าในวันหนึ่งที่ผมซ้อม แล้วผมยิงไม่เข้า10ลูกติดต่อกัน20ลูกติดต่อกัน จะทำยังไงต่อ เซนี่บอกมันเหมือนเป็นทางแยกเหมือนกันนะครับ ถ้าคุณแบบ กระเจิดกระเจิงอารมณ์เสียทำไม่ได้พอ วันนั้นก็คือล้มเหลวเลยนะ แต่เขา control มันได้ครับ เซ็งโกรธผิดหวังเต็มไปหมดครับ โอ้ยิงไม่เข้าติดต่อกัน10ลูก20ลูก ในขณะที่อยู่ในสนามซ้อมด้วยซ้ำนะ ยังทำไม่ได้เลยอ่ะ แต่เคล็ดลับคือ เขาก็จะยิงลูกที่21ต่อไปครับ เขาจะลองดูต่อครับ จนมันเข้าให้ได้ แล้วเขาบอกว่าเขาทำแบบนี้ทุกวัน แล้วมันก็จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ทุกวันเหมือนกัน บางวันยิงไม่เข้าติดต่อกัน5ลูก บางวันยิงไม่เข้าติดต่อกัน30ลูกก็มีแต่สิ่งสำคัญคือคุณต้องยิงลูกที่31ต่อครับ แล้วก็พยายามแก้ไขปรับปรุงณเวลาตรงนั้นทันที อย่าปล่อยให้ความผิดหวังมันครอบงำอย่าปล่อยให้ ความรู้สึกมันตัดสินว่าเฮ้ยวันนี้คุณพลาดวันนี้คุณซ้อมห่วยว่ะ เซนี่บอกผมไม่ยอมแบบนั้นแน่ๆผมจะไม่ยอมกลับบ้านไปโดยมีความรู้สึกแบบค้างคา มันเป็นจุดใหญ่เลยครับสำหรับผมนะ มันเป็นจุดสำคัญจุดใหญ่เลยครับ บางทีมันอาจจะวัดแค่ตรงนี้แหละครับ ความสำเร็จ กับความล้มเหลว คนที่สำเร็จ มันมักจะตื้อครับ มันมักจะ ไม่ยอมอ่ะ กูต้องชนะให้ได้ ดื้อดึง จะเรียกว่าดื้อด้านไม่รู้เหมือนกันแต่ตื้อแน่ๆเอาอีกขอลองอีกขอลองอีกแต่คนล้มเหลว มันอาจจะไปถึงสุดแค่ พลาด5ลูกแล้วโอ้เฮ้ยวันนี้พอดีกว่าวะ กลับไปทำใจแป๊บนึงหรืออะไรก็ตามแต่ มันเหมือนกับการย่ำอยู่กับที่ แต่คนสำเร็จมันจะมีแบบนี้ครับ มันจะมีแบบลูกฮึดลูกตื้อลูกบ้า ที่มันมากกว่า ซึ่ง พอได้เรียงมาเนี่ยครับ โรเจริโอ เซนี่เป็นแบบนั้นเลยครับ เป็นแบบนั้นเลย แล้วเขาก็ยืนหยัด แสดงให้เห็นถึงความ เป็นตำนานของตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับ ยิ่งใหญ่มากๆอาจจะมีแบบ จุดเล็กๆกับทีมชาติบราซิลครับ ที่เขายังไม่ถึงขั้นว่าทะลุขึ้นไปเป็นตัวหลักอย่างถาวรอะไรอย่างเงี้ย เขาอยู่ในชุดแชมป์โลกปี 2002 นะครับแต่ก็ไม่ได้เป็นตัวจริงครับ ซึ่งคำถามสุดท้ายมันก็อยู่ตรงนี้ครับว่าคุณรู้สึกแบบ สะเทือนใจอะไรบ้างหรือเปล่าทั้งที่ในระดับสโมสรเนี่ยคุณคือผู้ยิ่งใหญ่คุณคือตำนาน คุณคือทุกอย่าง แต่ในทีมชาติ คุณกลับเป็นตัวสำรอง เซนี่บอกไม่เลยครับ ไม่ได้มีความรู้สึกอะไรตรงนี้เลยหรือน้อยเนื้อต่ำใจอะไรเลย ในวันที่ก้าวเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของทีมชาติบราซิล ทุกสิ่งอย่างมันจบตรงนั้นแหละครับ เขาแค่ ขอทำหน้าที่ในการรับใช้ชาติแล้วก็ ทำให้มันดีที่สุด ไม่ว่าจะอยู่ข้างในสนามหรือนอกสนาม เขาถือว่าตัวเองเนี่ย พยายามทำให้ดีที่สุดแล้ว และมีส่วน ในการทำให้ทีมประสบความสำเร็จ แค่นั้นพอครับ แต่ละความคิด ส่งพลังนะ และมันก็เป็นแบบนี้จริงๆครับ กับผู้ชายคนนี้ครับ โรเจริโอ เซนี่ครับ คิดยังไงบ้างครับกับนายทวารคนนี้ครับผมว่า เป็นหนึ่งคนที่ชีวิตน่าสนใจนะครับ เลยเอาหยิบมาเล่าให้ทุกคนฟังในช่วงพักเบรกยาวๆแบบนี้นะครับ ลองคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้เหมือนเช่นเคยครับแล้วเดี๋ยวจะตามกดหัวใจให้ทุกคอมเมนต์ตามเดิมนะครับใครยังไม่ได้กด subscribe ฝากไว้ด้วยอีกครั้งหนึ่งนะแล้วก็ใครอยากจะสมัครสมาชิกตอนนี้เปิดรับเรียบร้อยแล้วฝากไว้ด้วยเช่นกันนะครับขอบคุณมากๆครับสำหรับการติดตามครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกแรงกำลังใจที่ส่งมาเรื่อยๆนะครับขอบคุณมากๆรับรู้แล้วก็ซาบซึ้งไปอย่างมากขอบคุณจริงๆครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ